อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูปลายภูที่ด้านหลังบ้างว่าในด้านหลัง ของฟาร์มมีอะไรนะ เราก็ยังคงอยู่กับผักสลัดนะครับสลัดที่เรา เพาะไว้ในกระถางเบอร์ สามนะครับ เพาะไว้ในกระถางเบอร์สาม เพื่อนๆก็จะเห็นผัก เล็กๆที่กำลังจะเจริญเติบโต อย่างนี้นะครับอย่างนี้ สวัสดี คนที่เข้ามานะครับสวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็บนเทือกเขาภูพานอยู่ที่ประมาณสิบ ห้าองศานะครับสิบห้าองศา เราปลูกแบบออร์แกนิกเราก็จะสังเกตว่า มีหนอนกินนะมีหนอนกินก็ต้องทำใจเพราะว่า ถ้าหนอนกินแล้วก็ปล่อยไปนะให้มันกินอยู่ต้นเดียวนี่แหละนะหรือมันจะลามไปอีกต้นก็ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเราปลูกไว้เพื่อรับประทานเองนะอยู่ที่นี่เราปรุงดินเองเราทำปุ๋ยเองนะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ มีความสุขกับการทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ย ในการใช้ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศข้างหลังการสดๆเลย สังเกตว่าเห็นไหมนี่แมลงแต่ก็ อ่ะช่างมันมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันนะ butterhead นะคะ butterhead แบบเล็กๆเห็นไหมเล็กๆอันนี้ cos นะครับ สลัด cos หรือว่า baby cos นะครับเดี๋ยวเราก็จะเติบโตนะครับ baby cos นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะประมาณเดือนเดือนแล้วเราก็เดี๋ยวเราเอาวางไว้ในกระถางเบอร์สามอย่างนี้เราก็จะไปเปลี่ยนใส่ เบอร์สี่เบอร์ห้าต่อไปนะถ้าถ้าใหญ่ขนาดไหน ผักสลัดของเราก็จะใหญ่ตามนะตามกระถางเลย เห็นไหม เป็นวิธีการปลูกผักแบบง่ายมากนะคะปลูกผักแบบง่ายมากจริงๆนะครับแล้วก็พาเพื่อนๆ คนไหนที่มีอาชีพประจำหรือว่าทำงานประจำอยากปลูกผักกินเองก็สามารถมาเรียนรู้ได้ที่นี่นะครับได้ที่นี่เลยนะยินดีให้ความรู้ปลูกยังไงให้สวยและงามและปลอดภัยด้วยที่นี่ก็ยัง มีบ่อดินนะคะเรียกว่าทำดินเองนะทำดินตัวนี้นะคะหมักประมาณ ปีหนึ่งแล้วนะ <laughs> หนึ่งปีนะเราไม่ใช้เคมีแล้วก็ก็มีการ ใช้อินทรีย์ หญ้าใบไม้ ปุ๋ยมูลวัวลงไปแบบปุ๋ยไม่กลับกองนะครับเมื่อวานนี้ก็เพิ่งลงเพิ่งลงไปนะตัวนี้ เพิ่งลงไป สังเกตว่าเราจะเห็นแท่งฐานดำๆนะ ฐานดำๆนี้เขาเรียกว่าฐานไบโอชานะเป็นเรื่องอ่า เป็นเรื่องที่ทาง มหาวิทยาลัยเกษตร สกลนครนะให้ความรู้เรามานะครับเอาละ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่หน้าฟาร์มกัน ไปที่หน้าฟาร์มไปดูว่าหน้าฟาร์ม หลังจากที่มี ผัก เล็กๆแบบนี้ที่ ผักเล็กๆแบบนี้ อ่าให้เพื่อนๆได้ดูเราไปดูความยิ่งใหญ่อยู่ หน้าฟาร์มโอเคเดี๋ยว ตามกันไปเลยนะครับ อย่างนี้เราก็จะมีการผสมดิน ปลูกในยามเช้านะก็จะมีสูตรดิน มีแกบเน่านะครับ ทีนี้เราทำจริงจังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตอนแรกบอกว่าทำแบบทำเล่นๆนะครับทำเล่นๆแต่ว่ามันจริงจังแล้วตอนนี้ ไปครับไปครับสวัสดียามเช้าครับสวัสดียามเช้า อาจจะยาวนิดนึงนะครับแล้วก็รกนิดนึงนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น ปุ๋ย มูลไส้เดือนนะครับ อ่าหลังจากเราเจอเบอร์สามแล้วนะเราก็จะมาเจอเบอร์ เบอร์สี่นะเบอร์สี่ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ เบอร์สี่ ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็จะเมื่อกี้นี้เราแบตเล็กๆนะนี่ก็จะประมาณอ่าล้นฝ่ามือละล้นฝ่ามือ อ่า ครับสวยงามนะครับสวยงามครับอันนี้ก็คอสนะครับ อันนี้ก็เลคคอสนะครับ วันนี้ก็ดูผักไป ยาวๆหน่อยนะครับ ดูผักไปยาวๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นกระถางกระถางเบอร์สี่นะครับกระถางเบอร์สี่ที่เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวเราจะไปอ่าเจอเจอกับ กระถางที่ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับกระถางที่ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปกันนะครับกระถางที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูก่อนว่า โอ้ยิ่งใหญ่จริงนะ เดี๋ยวอย่างนี้ เมื่อกี้เจอเบอร์เบอร์สี่ นี่มาเจอเบอร์หกครับเบอร์หกเบอร์แปด ใหญ่ไหม เสียงแบบแตะไม่ได้เลยกรอบมาก แตะแล้วกรอบกรอบกรอบจริงๆนี่ก็จะเป็นบานๆนะครับของ Butterhead บาน ใหญ่ใหญ่ตามตัวเลย อ่ะมาครับคนไหนที่สนใจผักออร์แกนิกก็มานะครับ ช่วงนี้ประชาสัมพันธ์หนักหน่อย อ่า ไปแล้วครับไปที่หน้าฟาร์มกันนะครับไปที่หน้าฟาร์ม แอะแอะ ไปที่หน้าฟาร์มครับตอนนี้เราก็ยังไม่เปิดร้านนะครับยังไม่เปิดร้านวันนี้ยังไม่เปิดร้าน ที่หน้าฟาร์ม นี่ก็จะเป็น green oak นะครับ green oak นี่ก็จะเป็น red colon นะครับ ดูดูฝ่ามือก่อนนะครับดูฝ่ามืออันนี้จะต้องใหญ่ขึ้นอีกนะครับใหญ่ขึ้นอีกนะครับ ก็ต้องใหญ่ อันนี้ก็แบตเตอเรียครับแบตเตอเรีย อ่าเราก็ยังมีพริกนะครับ เราปลูกไว้กินเองนะคะพริก อันนี้คอสครับ มินิคอสครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ คุณนายตื่นสายนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็พบกับ อ่า ผักมากมายหลายชนิด นะที่เราปลูกกินเองบ้างแล้วก็จัดจำหน่ายบ้างคนไหนที่สนใจอยากจะ มาซื้อทดลองกินก็มานะครับหรือว่าคนไหนที่อยากจะปลูก กินเองนะก็มาเดี๋ยวเราจะพา อยู่บนโต๊ะแล้วอยู่ข้างล่างก็มี <laughs> ข้างล่างโต๊ะข้างล่างโต๊ะนี่เราปลูกอ่าปลูกขึ้นช่ายครับขึ้นช่าย ขึ้นช่ายกระถางนะอันนี้ก็ปลูกกินเองนะปลูกกินเองนะ ไม่ยากเลยใช่ไหมเพื่อนๆนี่ ขึ้นช่าย สวยงามมาก อันนี้นี่ก็ ต้นเดียวเนี่ยเอาไว้ในครัวเรือนได้นะเราก็เด็ดไปเรื่อยๆนะครับก็ไปใส่กระถางใหญ่ขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ เอาไปปรุงเป็นเครื่องเคียง หอมนะครับอยู่ที่นี่ ก็จะปลูกไว้อยู่ประมาณเราใช้ไป อยู่ที่ซองเดียวเองนะซองเดียวเองนะแต่ว่าใช้ระยะเวลานานมากนะ ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็สองเดือนกว่านะครับสองเดือนกว่านะ เอาใช้ มาดูนางเอกของเราที่ตั้งใจมาก ตั้งใจไหม นางเอกของเราคือสตรอเบอรี่นั่นเอง ตอนนี้เราก็เห็นออกมาสองดอกละ เอาไปยิงใกล้ๆเลย อ่าหนึ่งดอก สองดอกสามดอก นี่คือติดแล้วนะครับติดแล้วครับสตรอเบอรี่ปลูกไว้เพื่อ ให้เด็กๆได้ชมด้วยนะครับสตรอเบอรี่ ปลูกไม่ต้องเยอะนะครับปลูกไว้ไม่ต้องเยอะถ้าปลูกเยอะแล้วรักษาลำบากจัง นี่ก็จะเป็นผักนะครับยังเป็นผักอยู่ เดี๋ยวตัวข้างหน้าเราจำหน่ายแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชิมกัน เสร็จแล้วก็จะ ก็จะ เอาตัวเบอร์กระถางเบอร์สามนี้ไปใส่ที่เบอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะเบอร์ที่ใหญ่ขึ้นฝากไว้กับปลายภูออแกนิกฟาร์ม คนไหนที่สนใจ เรื่องของการเกษตรอะไรต่างๆก็มาได้พรุ่งนี้จะเจอกันกับการบรรยาย ปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วก็ การเลี้ยงไส้เดือนว่าเลี้ยงอย่างไรให้ เป็นอาชีพนะแล้วก็การปลูกผักอย่างไรปลูกผักออร์แกนิกอย่างไรให้ได้กินในครัวเรือนนะไม่จำเป็นจะต้องไป ขายนะขายแล้วก็ปลูกกินเองนะไม่ว่าจะเป็นพริก มะเขือเทศนะรวมไปถึง ผักใบกะเพราอะไรประมาณนี้ตัวที่เป็น ผักที่เราปรุงอาหารในครัวเรือนของเรานะก็ขอให้เพื่อนๆนะ มาติดตามทางเพจปลายภูออร์แกนิกฟาร์มนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะแล้วก็ได้ทำภารกิจในการทำเกษตรเวลาว่างแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนๆที่อยากจะมีอาชีพพิเศษนะแล้วก็ สร้างรายได้นะคะลด สร้างรายได้แล้วก็ลดรายจ่ายเจอเจอกันเสาร์อาทิตย์แน่นอน บ๊ายบายครับ